หลังจากที่เราสร้างถิ่นฐานกันเสร็จแล้วนะครับ ก็ได้เวลาไปสู้กับทีมอื่นแล้วนะครับทุกคน ผมก็ต้องขอบอกก่อนว่าในเซิร์ฟ 144 Hz Survival Season 2เนี่ยนะครับ มันจะมีกิจกรรมพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการยกพวกไปตีกันของแต่ละหมู่บ้านนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเหมือนยกทัพไปตีกันแบบเอาสีฟ้าไปสู้กับสีเหลืองอย่างในคลิปนี้นั่นเองนะครับ ใช่ครับคลิปนี้เราจะไปสู้กับสีเหลืองกันนะครับผม ก็คือยกพวกทั้งหมู่บ้านไปตีกันนั่นแหละนะง่ายๆ มันจะเป็นยังไง เราจะชนะหรือเราจะแพ้ ไปดูกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอสัก 15 ไลค์แล้วกันนะครับผม แล้วก็ใครยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ ไปดูคลิปกันเลยดีกว่า เย้
ねえ、もっと好きになってもらいたいの。頭の中は君ばっかっていうか、そっぽなんて向いてない。
โอเคอัดแล้วนะ โอเคไปตีเขาตอนนี้นะครับเราก็จะเริ่มการ story ของเซิร์ฟ104 season 2นะครับ story การตีกันนั่นเอง เขาบอกว่าเรางัดอยู่แถวนี้ตอนนี้ก็จะตีกับทีมฟิลเมอร์นะครับ ใช่ไหมครับ แล้วก็มีเท่ากันปะ55โอ้โห มันมีเยอะกว่า
วันดอก
จำนวนเยอะกว่า
มาหาแล้วครับฟิลเมอร์
แต่คนธนูก็อยู่ข้างหลังไว้ก่อนคนธนูเฮ้ย
ไอ้คนธนูอยู่ข้างหลังไว้
มีอาหารให้ปะไม่มีอาหาร
นี่อะไร
เลยละกัน
สักมัน TP มาตรงนั้นเลยจบไปนะ
แจ็คจะแถวนี้เลย
รับของเลยเด็ก
รับของว่ะ
แถวนี้แถวนี้
ตังรับของให้แน่
เออ
เออ
11 1150984 1150 1150นุ่น มันอยู่1150เนี่ยไปอีก
115 1150
มันอยู่1150อยู่ทางนู้นน่ะกูรู้แล้วรู้แล้วกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
ไหนไหนหายไหนเกาะกลุ่มไว้
เอออยู่ไหนอยู่ไหน
ชื่อ
เฮ้ยมีฟอนวอล์ก
โมมิว
นำฟอนวอล์กนำฟอนวอล์กนำไหนอะ
นู่นนู่นนู่นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยใครฟอลบล็อกวะ
เดี๋ยวน้ำแข็งจะแตกพี่ไป
เขาแบนลาวา
อ๋อถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว
ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว แอบไปอาจอยู่บนเขาก็ได้ใครไป ซูมดูก็ได้
เขาบอกหนึ่งอะไร
กดย่อไหมเขาไม่เห็นชื่อเราใช่ปะ
1150ทางไหน
เลยแล้วเนี่ยนี่มัน12แล้วเนี่ยกลับ1150ทางนี้เอ้ยฟอร์ดวอล์กอยู่ไหนอะมาที่ไหน
แอบไปก็ได้แอบไปก็ได้
ฟอร์ดวอล์กฟอร์ดวอล์กกูไปไหนแล้วเนี่ย
แอบไปแอบไปแอบไป อาจจะอยู่บนเขาก็ได้ใคร
แอบเข้าภูเขาเปล่าแอบเข้าภูเขาเปล่า
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขาไอ้ภูเขาเนี่ยไอ้ฟอร์ดวอล์กอยู่ไหนวะ ไอ้ฟอร์ดวอล์ก ขึ้นเขาเลยไป
กระดูกเก็บหมาไปด้วย
เชี่ยไม่มีบล็อกเลยเอาละ
หายแล้วไม่มีบล็อกเลย
ต่อให้จุกได้พอนะ ต่อให้แอสซัสซินได้
ไปขึ้นยังไงเนี่ยเอ้ยใครอะ
เอาปิงอ่ะ
เอาปิง
ปิง
เอาปิงอะ
ค้างไปเลยอะ
เอาเฮ้ย
เออวาไปแล้ว
ตามไปแล้ว
เซิร์ฟมา ping อะไรตอนนี้วะเนี่ย
อืม
เอาปิงอีกแล้ว
ตายแล้ว ไม่เป็นไรขึ้นได้อยู่ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนเขาปะวะ
แล้วปิง
มึงวางหินได้กวนส้นตีน ซุ่มครับซุ่ม
อืม ขี้เกียจตัดคลิปตัวเอง
มันอยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่ดาร์กโอ๊กวะ
เอาช้างแป๊บ เฮ้ยเอ้ย
อยู่ไหนวะ มันบอกพิกัดเท่าไหร่นะ
คนนี้ 1150กับ984
มันกำลังเดินมาอยู่เปล่า
ตอนนี้เราอยู่
984อยู่ทางโน้นนะ
ไปทางเออไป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 ทางนู้นไปทางอีกไปทางนู้นอีก กูนำเฉยเลย เฮ้ยเฮ้ยบอสซาคง not today วะ1150อยู่ทางนี้ เป็นเดจาอะไรวะนินจาไปแล้ว ตอนนี้เห็นบ้านตัวเองด้วยตอนนี้
อาจจะมาข้างหลังมันเมื่อกี้เห็นรอยบล็อกใครไม่รู้อะ อาจจะไม่ใช่ทีมเราเพราะทีมเราไม่ค่อยเอาบล็อกนั้นต่อ
1150อยู่ตรงนี้แหละ984อยู่ทางนู้น
บล็อกอะไรบล็อกอะไร
984ทางโน้นแต่ไม่เห็นคน
เออไม่เห็นคนสักคนเลยอะเฮ้ยเห็นบล็อกเฮ้ยเห็นบล็อกไม้ว่ะเห็นบล็อก เป็นบล็อกกระจก เสียงอะไรวะ
บ้านเราก็ไม่มีใคร
เป็นบล็อกกระจกกับบล็อกไม้
บล็อกก็บล็อกบล็อกบล็อกกระจกอะไม่ใช่เลย ค่อนเบาๆค่อน น้อยน้อยน้อยค่อนน้อย
เปิดแล้วอันนี้แม่พูด
อะไรดี เฮ้เลยอะแบบ เฮ้เลยอะ
เฮ้เฮ้เลย
ไปบอกไปบอกเขาไปบอกเขาแห่แห่เอาน้ำยาล่องหนมาไม่เอานะเขาแบนแบนแบนน้ำยาทุกอันใช่ไหม
แบรนด์น้ำยาเขาบอกอยู่ PP11เลยไม่มีธนูอ่ะเออตาย
อันนี้แบนป่ะ
ให้เราเจอกระจก
เฮ้ยไม่แบนนะไม่แบนเก็บไว้เก็บไว้อาวุธลับอาวุธลับ
แล้วธนูแม่งอย่างแรงเลย นั่นแหละ อยู่บนเขาเลยแหละอยู่แถวนี้แหละไม่ต้องลงอยู่แถวนี้แหละปลอดภัยแล้ว
อะไรนี่แบนป่ะ
ไม่แบนไม่ฮะ
ไม่เป็นไร
เออช่างมันเถอะ
พลาดจะแย่งของเราหรือเปล่า
แล้วนะ
ถ้าบอกว่าแบนน้ำยานี่รีบกลับไปปรุงเลยนะ
เอ้ย ไม่เป็นไร
แต่มันต้องไม่ใส่ชุดเกราะนี่
ธนูไฟไม่นับ
เพราะมันเป็น survival
ดีครับ
แน่จริงชุดเกาะเดี่ยวเลย
เฮ้ยเขาอยู่ไหนกันวะ
ก็บอก
ถอดเกาะต่อยกันเลย
อยู่ไหนครับช้าช้าจังเลยอ่ะเออ
อะไรช้าเกิน
ช้านี่ด่าไปเลยช้าเลย โอ้โหสัตว์ทีพีมาเลยไอ้เหี้ย
ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมัน TP มา115067984อ่ะ
นั่งไงนั่งไงเห็นปะ
เฮ้ยเห็นแล้ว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 
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วฟิเมอร์มาแล้ว
เฮ้ยกดชิป
ไหนไหนไหน
นั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้วเอาไงอ่ะมันบุกมาแล้วอ่ะเอาไงอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียว
เดี๋ยวมันก็เอา
แจ็ค
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อนมา
ขอ
นี่
เดี๋ยวมันก็
ล่อเปล่าเดี๋ยว
summon เพื่อนมา
ออกลงไปให้เปล่าเดี๋ยวลงไปให้ลงไปให้
มันหลอกล่อไว้มันหลอกล่อมันกำลังหลอกล่อไว้อย่าหลงเชื่อมันอย่าหลงเชื่อมันปล่อยไว้ก่อนยิงธนูใส่มันไป ยิงธนูใส่มัน
ยิงลงไปยิงลงไป
เออนี่โดนเอา
โดน หายหาย
อ้าวหินหาย
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ
หาย
มันลดไปครึ่งหนึ่งหัวใจลดไปดวงหนึ่ง
ไหนไหน
เฮ้ยมันลงใต้ดินมันลงใต้ดินมันลงใต้ดินเฮ้ยมันหลบไม่หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้
เห็นแล้ว
ใช่ปะ
เฮ้ยเราดูข้างล่างไว้ดีนะ
ไม่นั่นมันชิคเก้นแคมกิกกี้ออกไหม
ดูพื้นดินเอาไว้
เคลียร์ต้นไม้ไหม
เอาไม่ โอเค
มันอยู่ไหนวะมันมีหมาตัวหนึ่งด้วย <laughs> หมามาจากไหนวะ
เฮ้ยพี่ปังไม่เอามาวะ
ทำไมมาแค่คนเดียวอะ
เออเอามา
ไม่เอามาตอนรูดของไงเอาไว้ตอน
ทำไมมันมาแค่คนเดียวอะ
จะให้เอามาจริงเหรอมีเป็นสิบเลยนะ
ไม่เอามา
ไม่ต้อง
เอามาตอนรูดของดีกว่าคุ้มกว่า
เอามาตอนเล่นอีก
ของ drop ใช่ไหมเราจะปล้นรัว
ไม่ drop ไม่ drop อันนี้ไม่
ไม่ดรอปไม่ดรอปไม่ดรอป
drop
เดี๋ยวนะ game rule ฟ้องแม่งเลย
ฮะ
<laughs> คิด
ใจเย็น
กลัวอะไรอ่ะ
สี่ห้าหกเนี่ยแต่ TZ Gamer อะเราต้อง target ฝั่งนู้นก่อน target ฟิเมอร์กับ
ตอนนี้ใคร
ตกใจค่อน
พี่ใหม่
เขามีหกคน เรามีห้าเราไม่กลัว
ข้างล่างมีหมา หมาใครไม่รู้
แต่กูเคยหนึ่งไอ้ฟิล์มเมอร์ชนะมาก่อนในไฮพิกเซลใช่ไหม หมาใครวะ
มา
หมาเล่ร่อนแถวเนี้ยแหละ
เดี๋ยวลงไปหามันให้มา
เย็น
โอ้ย
เราโดดน้ำได้เราโดดน้ำได้
เฮ้ยระวังอย่าเราลงไปคนเดียวพอเดี๋ยวจุดที่เหลือเดี๋ยวอยู่ข้างบนกัน เอ้ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะถามจริง
หายไปแล้วหายไปแล้วแถวนี้ไม่มีเลย
ขอบล็อกหน่อยดิใครมีบล็อกอะ ต้องการบล็อกไปจ้ะ
มันกลับไปหาบ้านไปวะ เออ
เจ้าของที่บ้านหายหมดแล้วไม่เอานะ
ฟาวไงฟาวไง ก็บอกให้
ก็ได้ของเต็มแฟนทอมมาอีกแล้ว
จัดการก่อน
เฮียแล้วใครมันเซ็ตเละไม่มี ไม่มี
อุ้ย
เฮ้ยธนูใครอ่ะเฮ้ย
อุ้ยหลังหลังหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
ไอ้เหี้ยมันมาจากข้างหลังไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ข้างหลังเหรอ
เชี่ย
มา
ลงโดดลงมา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 
ขึ้นต้นไม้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 เชี่ยมันบุกมาแล
โดดลงมาโดดลงมาเลย้
วกูหนีแล้ว
โดดลงมาโดดลงมา
ต้นลงไปเลยเหรอ
โดดลงเลย
เดี๋ยวลงมาลงมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ย มันเอากูก่อนแน่เลยกูหนีก่อนเพราะว่ากูอ่อนสุด มันรู้ อยู่ไหนกันน่ะ
อยู่ข้างล่างตรงน้ำตรงน้ำ
ข้างหลัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเอาทำไมเอากันในน้ำล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวหลังให้เดี๋ยวลอยหลังให้เดี๋ยวลอย
ใส่
เอ้ยทำดี
นี่แหละ
โอ้ย
โอ้โหกลางน้ำเลยเหรอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
บอสบล็อกสวยบอสบล็อกสวย
นี่ไงมาดิ
บอซิล
มาดิ
บอซิลเหรอ
มาดิ
บอซิลเหรอ ทำไม
มาดิ
เพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
บอซ่าบอซ่า
ลูกบอส
ใครจะตายเอาคนที่จะตายก่อน
บอซ่า
เนี่ยคนนี้จะตายก่อน
เขามีน็อกแบ็กอะ
เขามี knockback อ่ะ โอ้โห
อืม
หนูเหรอเข้ามาในห้องเหรอ
ทำไมเลือดไม่เข้าเลือดไม่ลดเลยวะ
ห้องเหรอ
เอ้ยมันมีทอนอ่ะ
เชื่อเลือดไม่ลดเลย
จะตายตัวหนึ่งละ
ไอ้วันหนูกัดเดี๋ยวจะมีหนูเทียนยัง
ตายหนึ่ง
ใครวะ
ฝั่งนู้น
เฮ้ยผมโดนลุม
โอ้โหโอ้โหรัวมากรัวมากรัวมาก แต่พอไหวอยู่
นี่ลุงแก๊ป
แก๊ปแก๊ปแก๊ปขอแก๊ปหน่อย
เกือบตาย
ไอ้
ทำไมมีของ
แก๊ปหมดแล้วเนาะ
เหี้ยใครวะ
มาจากไหนวะ
ไอ้เหี้ยฟิล์มไอ้สัตว์
โอ้ซอสวอล์กเดี๋ยวเดินมาตรงนี้นะ โอเค
เราไม่ตายสักตัวใช่ไหมตอนนี้เราไม่ตายใช่ไหม
เซิร์ฟปิง
แต่ยังไม่ตายทีมยังไม่ตาย
ดีแซดอ่ะ
เอาทิ้งมัน
ใครจะตายออกใครจะตายให้เพื่อนลุม
เอานี่หน่อยแจ็คสวย
นี่
บอลเอาอ่ะ
สวย
ดีเอา
ดีแซแตกแล้วไอ้ฟิล์มอยู่ข้างล่าง
ของเข้าตัวเต็มเลย
ไอ้ฟิล์มไอ้ฟิล์ม
เอาดิเอาดิ เอาดิ
อ่ะไอ้ลุมก่อนลุมก่อนเลย
เอาดิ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 
ลงไปฟิล์มไหม
บอกไว้ก่อนนะแอปเปิลยังไม่ได้ใช้นะ
บอกไว้ก่อนนะน็อตแอปเปิลยัง
เอาเซิร์ฟปิงเซิร์ฟปิง
โอ้ยโอ้ย
ไม่กินนะ
เซิร์ฟปิง
แตก
แตกสิวะ
ไอพีจะแตกแล้ว
เอาฟิล์ม
ไกด์ไกด์
วะอะไรไม่เจ็บไม่เจ็บบอกเลยไม่เจ็บ
เราลุมเราลุมเราลุม
ไม่ใช่ทำไมมันตีไม่เข้าวะ
เอาแล้ว สวย
บอกเลยเจ็บเลยตรงนี้
ไอฟิล์มจะตายแล้วนะ
เจ็บ
หลังมาหลังมาตัวหนึ่งหลังเหลือตัวหนึ่ง ช่วยพี่หน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
เดี๋ยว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 จัดการเองคนเนี้ย
เลือดแม่งไม่ลดเลยวะโคตรเท่มันพอ
ไอ้คนตายต้องเก็บของให้เขาวะ
ใช่
เก็บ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 มาให้เขา
จะเข้าตัวกูหมดแล้วเนี่ย
เขามียาด้วยอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
อยู่ไหนอ่ะน่ะ
แตกลุมเลยตัวเนี้ย
กำลังเอาไอฟิล์มอยู่
ตายแตก
สวย
ไปไหนแล้ววะ
สวยไป
เหลือใครเหลือ
ไอ้ฟิล์ม
เหลือไอ้ฟิล์มตัวเดียว
คุณลุงฟิล์มอยู่ลุงฟิล์มอยู่
ฟิล์มอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอฟิล์มเลือดมันเดือดครึ่งหลอด
ไอ้มีคนยิงธนูอยู่บนต้นไม้อ่ะ
โอ้ยช่างแม่งไม่ต้องกลัวเอาไอฟิล์มอย่างเดียวเลย
โอเค
คนยิงธนูอยู่บนต้นไม้เป็นไอ้นี่เปล่าสกิลเปล่า
ไอ้บอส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 ถอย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 
ไอ้บอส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 
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
ต้นไม้
รอนะไอฟิล์มมันยิงหนีขึ้นต้นไม้ก่อน
อยู่ไหนวะ
ต้นไม้นั่นแหละบนต้นไม้นั่นแหละ
พี่พี่อยู่นี่
เฮ้ย
ดาบ
สวย
ดาบไฟเด้งเข้าตัววะ
กูซอมบี้มันเสือก
เก็บน้ำมีใคร
อะไร วะ
มีอะไรที่เก็บ
เนี่ย
ปิดน้ำไป
ปีเมื่อจะตายแล้ว
ไอ้บอลลงบอลลงบอลลง ลุมได้ มันมีน็อกแบ็กอะเล่นยากนะ มันตีรัว เอาสวย
ไม่โดนเลยว่ะ
มันหนีแล้ว
เอามันเอามันเอามันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีก3หลอดแล้ว
ฟิล์มตายฟิล์มตาย
สวย เชื่อว่า ไม่แดกหรอก
ไม่มีของเก็บว่ะ
ไอ้บอสเอาไอ้บอส
ทำที่เก็บของให้มันดิทำที่เก็บของ
ช่างมัน
แต่บอสบอส
โอ้ยเนี่ย
บอสจะตายแล้ว
บอสจะตายแล้ว
เอาแล้วบอสมาแล้วบอสมาแล้ว เอาดิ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 มาดิมา
จะตายแล้วตายซ้ำ
เอามัน
มาดิมา
เราอย่าของคนอื่นใช้นะแม้แต่หินแม้แต่อะไรอย่าไปใช้ของเขา
ทีมตาย
อะไรอ่ะ
อะไรของ
ไม่ลุมนะลุมไปฟิล์มอ่ะไม่ไหวเลย
นี่เดี๋ยวเก็บของให้จะดึง
ของเต็มตัวเลยอ่ะเราเอาคืนยังไงอ่ะ
ของใครไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะ
บอสหนีบอสหนี
เก็บของ
บอสหนีอ่ะบอสหนีอ่ะ
ทางกล่องให้เนี่ย
นี่
ปล่อยเลยปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยปล่อยมันเลยไปตีมัน โอ้ไม่ไหวเลยไปดินนู้นไปนึงนี่กูเกลียดเดี๋ยวไอโยกดิส
โอเคโอเคโอเค ขอก่อน
เอาออกเกมเลยอ่ะโอ้อะไรวะเกินไปเกินไปเดินนู้นไปเดินนู้นไปอะไรวะเกินไปเกินไป
ทีมเมอร์อยู่ห้องไหนอะ
ห้อง
ห้องไหน
ห้องไหนวะ
ตามผม
เออพี่ แล้วไม่มีใครทีมเรามีคนตีแล้วตีแล้วติด
ห้องมีเทปสายใหญ่ไหม
คืนของคืนยังไง
ไม่รู้
ห้องนี้ก่อนนะ
ไม่มีห้องปวด
ไม่แล้วของกูอยู่ไหนเนี่ยของ
ข้างหลังนู้นไง
เอาตกหมดเลย
ของอยู่นี่ตายของไม่ตกไง
เอ้า ของผมตกอ่ะ
เก็บอยู่ในกล่องเก็บอยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่องอ่ะ
ของใคร
เออ
ของใครไม่รู้
เอ้า ไอ้เหี้ย
โอ้ยไหนลุมไอ้เหี้ยเหลี่ยมลุม
เอ้ย
ไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหว
ดาบกูตีไม่เข้าเลยเนี่ย
ไม่ดาบกูหายเล่มนึงอ่ะ ดาบกูจริงว่า
เนี่ยมีของใคร
อันนี้ธนูใครเนี่ยเดี๋ยวทิ้งของไว้ในกล่องแล้วกัน
โตโตไปเอาของ
ของใครไม่รู้เต็มเลยเนี่ย
นี่ไงดาบไปฟิล์มนี่ไง
โอ้โห ชุดไม่พร้อมอย่าโบกนะชุดไม่พร้อมอย่าเพิ่งมาบวกดีดูดิ
สวิตช์สวิตช์
ไม่พวกกูพร้อมแล้วแต่ตีไม่เข้าเลยไม่รู้ทำเป็นเหี้ยอะไร
รู้จักโลปะล่ะ
พร้อมอ่ะคนโปรเทคชั่นโง่
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ไอ้เวททองยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กิน
ต่อเลยดีกว่าเนี่ย
ต่อเลยต่อเลย
อะไรอ่ะไอ้เขาแบนในสนามรถนะเขาแบน
พี่เฟรม
นะเนี่ย
พี่เฟรม
เดี๋ยวได้กินได้กิน
คุณปังคุณเล่นแล้วคุณกดเต็มๆไปนะ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้กินไงผมกินแล้วไปก่อนเดียว
อันนี้เอาอ่ะอันนี้เอาอ่ะ
ไม่เข้าเลยลุมคนเดียวเลย แม่งลุมตัวตึงก่อนโคตรเหลี่ยมอ่ะ ฉลาดได้สัตว์
คุณสวิตอยู่ไหนคุณสวิตอะ
เขาลุมคนเลือดน้อยสุด
คุณสวิตอยู่ไหน
โอ้โหโอ้โหแคมโอ้
ของยังไม่หมดนะเชีย
อย่านะอย่านะ
อันนี้ทีพีไปเอาของหน่อย
คุณสวิตของอยู่ในกล่อง
กินอะไรอ่ะไม่ได้ดิเอาดำน้ำเอาดำน้ำดำน้ำดำน้ำอีกดำน้ำอีกโอ้ก็ได้
ไปต้องลงนะฟอนวอล์ก
นี่มาที่อะไรเนี่ย
วัด
ไปแล้วไปแล้ว
นี่อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ตายนะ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 
ใครจุดวะ
นี่
ตายเพราะมึงเนี่ยแหละ
กล่องไหนวะพี่
เอามาเอาของมาเอาของ เดี๋ยวนะลงไป
ที่สีฟ้าไม่มีใครตายใช่ไหม
สนามรบมัน
ใครตายโอ้โหที่มันตีพวกมึงไม่เข้าเลยกูงงมากเลยอ่ะ
เอ้าก็ก่อตามจะตีเข้ายัง
ก็กรอบโปรเด็กสีอ่ะ
ไปตีกูวะ
โอ้เล็กตีเหมือนกัน
ยา
มีทอนด้วย
กรอบโปรเทคสี่อ่ะ
ใช่ก็สี่
มันอยู่ตอนตีคอมโบ
ตอนตี
คอมโบยังไงได้
โอ้ย
โอ้แรงนะแรงนะแต่ไม่เข้าอ่ะ
nicenathapong ไม่จบเว้ยไม่จบเว้ยไม่จบหรอไม่จบหรอ
โอ้ยโอ้ยลุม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 
毛玉もこもこわためふわふわ。